สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าดาวพระเสาร์ที่จะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด สิบสอง ลัคนาราศีค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระเสาร์นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าไปอยู่ในราศีกุมค่ะในคลิปนี้เราก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันนะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้มีความหมายในเรื่องเอ่อของภพปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะหมายถึงธุรกิจที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆหรือสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับท่านผู้ชมค่ะปุตตะนี้อาจจะหมายถึงความรักใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะในวันที่หนึ่งอย่างที่จิรากล่าวตั้งแต่ต้นนั้นมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีค่ะจากภพปุตตะเข้าไปอยู่ในเรือนอริและอยู่ในตรงจุดนี้ถึงสองปีครึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อคำว่าปุตตะเข้าอรินั้นก็ต้องให้ระมัดระวังหนึ่งนะคะบุตรหลานของท่านถ้าท่านใดมีบุตรหลานที่ยังเล็กๆอยู่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยบุตรหลานตรงนี้อาจจะมีความหมายถึงบุตรบริวารบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจการงานที่มีพนักงานเยอะๆในตรงจุดนี้นะคะพนักงานอาจจะเป็นอริเป็นศัตรูหรือเป็นอุปสรรคต่อเราก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะหรือบางท่านนะ บุตรหลานกับเราอาจจะโกรธเคืองกันนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกอย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีกันนะคะตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้าส่งผลยาวมาจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกนั้น กีฬาเคยพยากรณ์เมื่อคลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าชาวลัคนาราศีกันมีดาวพระพฤหัสค่ะเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิก็หมายถึงว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆนะคะที่ผ่านมาท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของท่านท่านใดที่ยังโสดมีเกณฑ์คนเข้ามาค่ะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามานั่นเองหรือถ้าท่านใดนะคะเจอคนแล้วแล้วก็ดวงทั้งสองท่านแมทกันก็มีเกณฑ์การแต่งงานกันนั่นเองค่ะ แต่ตรงจุดนี้คำว่าปุตตะอาจจะหมายถึงความรักอย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพฤหัสซึ่งหมายถึงความรักก็จะโคจรเข้ามรณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรหลานไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานใดๆที่ท่านมีโครงการมีโปรเจกต์ว่าจะมีนะคะก็อยากให้ชะลอไปก่อนนะคะรอไปสักระยะหนึ่งนะคะรอให้ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรมาอยู่ในภพสุภะก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะโคจรเข้ามรณะสิ่งใดๆก็ตามที่จะทำในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้ชะลอหรือให้ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูใจกันไปก่อน ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ ก็ให้ดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันค่ะ ถ้าจะแต่งงานกันหรือจะรับรักกันนะคะ ให้รอไปที่ปี หกสิบเจ็ด ไปก่อนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังอยากให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของกระดูก ผิวหนัง และอย่าคิดเยอะนะคะ ก็อาจจะปวดหัวไมเกรนขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ อย่างไรก็ตามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้น อยากให้มีสติให้มีความรอบคอบมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ให้ระมัดระวังในการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนั่นเองค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระเสาร์ที่โคจรจะย้ายราศีในวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกหกนี้เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้เยอะๆค่ะ แล้วก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ